นี่นะครับวันนี้นะครับมาขอ พรนะครับปู่หงเหินฟ้านะครับ
ไอ้นาทูบตีน
แล้วก็
มูมันเช
ขอโชคขอลาภนะครับ วันนี้นะครับเราจะจุดธูป
ตามมาตามมาตาย
ขอนะครับ
เจ้าเรียนการมี
โดย ปูทองนะครับ โดยปูทองนะครับ จะมาขอโชคขอลาภนะครับ วันนี้
เตือนได้เตือนเชิญเตือน
นี่นะครับท่านผู้ชมเราจะมารอลุ้นดูนะฮะธูปเสียงทาย
ก็
ยรัก
นะครับว่าเอ่อเป็นตัวเลขอะไรนะครับ วันนี้เรามาขอโชคขอลาภนะครับ เจ้าปูนะครับ เพื่อจะ ดูตัวเลขว่าเลขอะไรนะครับนี่นะฮะเรามาลุ้นตัวเลขนะครับ ว่าตัวเลขธูปเสียงทายเนี่ย
โอ้เม็ดซองเฮ้ย
จะเป็นเลขอะไรนะครับ วันนี้เรามาขอโชคขอลาภ ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีประวัติเล่าขานกันมา
โอ้ปรับมันเซนเด้อ
นมนานนะครับ
ลืดอะไร
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จุดธูปเอ่อขอเจ้าปู่หงเหินฟ้านะครับ กับนางฟ้าทั้งสององค์นะครับ ตอนนี้จุดธูปแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภนะครับ
จะถูกดะ รำ หรือจะดะรำใบ
อืม
สมลาบสมเรื่อง
สาธุ
ตกชนำเฮ้ยก็
ที่ดาตบทนี้เลยเด้อนี่กุดเจ้าโอ้ยถูกมูบูชาบานลาบานมีโอ้ยก็ปราบเออ
กุดเจ้า เอาเมียนลูก
จุย
เมียน
จุยนา
สรี
กุดเจ้ารือใหญ่พองเอาเด้นี่ขโมยเมฆขโมยเอานี่ มือมิลเลอร์นี่
เอาเมียนโชคเมียนเรียบปรับเรียกปรับเบอร์
ปราบลีปราบบือพอง
มา
โอ้ย
อืม
จะจะคลา
ผมมา
เป็นคนคนเว้ย สาธุ จุดตีนอ้อยเฮยนี่ไอ้นอกก็นี่อ้อยอ้อยเทรน ใบซาลมุย
โอ้ยนี่กีนะตาใหญ่
เทรน มูอ้อยชนิดกีเด้อก็ใจกีเด้อ
เตือนได้เตือนจึงเอาเยอะ อืม
ตาตาสตาอ้อยก็มูหุบสาเมไว้นางเก่งจี ปูซี รูปยากัดនៅចេញ
เอายรัดรุกเต้า
ก็ตรุกติสเตร อือ
รุกตะบาน
จูลหมดเลย
ยัง
ตาผมมาเอ
ราหมด้เด้อนี่
ยช่วยโกนช่วยเจ้าเด้อเบอร์หนึ่งเด้อ
เบอร์หนึ่งวันที่ยี่สิบสาม
หนึ่ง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 นะ
ស្រោចត្រាស្រោចទឹក
ยัวตรุยโม
เรียนได้เเนี่ย
หาขัดเป็ดยูโมเลิกโมนะ
ก็จีเด้อนี่ เออ ก็ដាក់ទៅวัน
โอ้ยแต่คนเจ้าบ้านก็ต้องบ้านกระบาลจรูกมาอ้อยซีติด
ขันห้านี่ มัดมาตาใหญ่
เออ
อ่ะ ดูกะ
โอ้ยเตือนจึงเตือนใดอ้อยบ้าน
ยรัดเลิก
บานเด้อ
ตายายเอ้ยช่วยคนช่วยเจ้าเด้อ เกิน ตาหน้า
เนี่ยนะเป็นพิธีขอ เอ่อ โชคขอลาภเจ้าปู่นะครับหงเหินนะครับเจ้าปู ก็มานะครับ
โมเพโมซี่เด้อ เจ้า คนเจ้าจกใหญ่บ้านเบอร์หนึ่ง
นะครับ ก็มาขอ
เด้อ
โชคขอลาภในปู่นะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้วันดีนะครับ ก็เลยมาขอโชคขอลาภเดี๋ยวเราจะมา ดูว่าธูปเสี่ยงทายเนี่ย
មូល
ได้ตัวเลขอะไรนะครับผม
ធំធំ ទីមូលស៊ីធំធំចាស់เราគីតាស៊ីនឹងនឹង
ចេញពូទៀត
สี่หนึ่งหนึ่ง
ស៊ីនឹងនឹង
เอีย นะครับนี่นะ
ហើយទុកប្រមួយតំណប់នៅមើល
ប្រមួយ តំណប់
មួយ មិនឆេះ នឹងត កឹង
អាមួ យ តែ គេថា អុយ
អើយ បានវ៉ា បានគេមិនឆេះនោះ
ណ
អញអុចគាត់ធ្វើអានេះក៏អុចបីក៏ឆេះពីនៅមួយថាគុណចាប់
เจ้าเด้อเบอร์หนึ่งจอกพยายนี่ ជួយកូនជួយចៅ
អានេះមូលអុយក៏អឺខ្លាចជក់ទៅតាអើយ
จะพาท่านผู้ชมมาส่องดูเลขตรงนี้อีกครั้งนะครับ
เป็น
มีตัวเลขนะท่านผู้ชม
អើយ បានជប់
ดูว่าเลขอะไรนะครับ
បានជប់ ใจ
ดูว่าเลขอะไรนะท่านผู้ชม ผมเห็นนะฮะผมเห็นแล้วนะครับผมเห็นแล้วนะฮะ
เออ បានកើត ใจ ខ្ញុំបានជប់ សេន
ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับ
ប្រាប់ មើល
ตอนนี้กำลังจะมืดนะครับ
នេះ ចៅ បង
กำลังจะมืดนะครับผม ดูยายเห็นเลขอะไรยาย เห็นไหมเห็นตัวเลขไหม เห็นไหมดูชัดๆนะ เลขอะไร
มันឃើញទេ
เลขอะไร ยายเห็นเป็นเลขหยังบางหนึ่ง
สามห้า
สามห้าบ่เห็นอยู่หมองไหน
อืม เห็นอยู่บงนั่นแหละนะ
สัตว์เลยบ่
สัตว์เลย
สัตว์เจนเลย
สัตว์เจน
หมูสามห้าบ่
สามห้า
บ่แม่นแปดห้านะ
บ่
อืม
บ่มีแปด
บ่มีแปดบ่
บ่มีแปด
คันมันมาแปดสามห้าเป็นจังได
เป็นจังไรก็
เกิดซื้อ
เอาแต่ดวงวะ
เอาแต่ดวงเนาะยายเนาะ
เออเอาแต่ดวงวะ
โอ้แต่ยายเห็นชัดๆเลย
อืม
สามห้าเลย
สามห้า
อื
อืม
มเลขอะไร
เลขห้า
ห้าอะไร
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อะไรก็ห้าหนึ่ง
โอ้ไหนใครเห็นเป็นอะไรเนี่ย ไปดูดิ
โอ้ยแต่มือบิดบิดมันเคยต้อง นี่นี่เลขนี่นี่
เออเลขอะไรนะเห็นเป็นเลขอะไรเห็นเป็นเลขอะไร
อันนี้เลขแปดได้นี่
เหรอ
อันนี้เลขแปด
เออ
เออมือเบียนนี่เลขหนึ่งหนึ่งปีแล้วนี่
เออ เลขอะไรนะ
หนึ่งหนึ่ง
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 แปดหนึ่งหนึ่งบ่
ด้านนี้มูลเลขเก้าติดด้านนี้
อ๋อ
เนี่ยนี่เลขเก้า
เลขเก้าเหรอ อืม
เจรัต
ไหนไหนตาเห็นเป็นเลขอะไรตา
เลขสอง
เลขสองแล้วบ่
เลขสอง
เออเลขสองแล้ว
ใช่ไหมเลขสองไหม
เออเลขสองแล้ว
โอ
สอง้โอ้เลขสองจุบ่า
เลข
อืม
เลขสองแล้วเนาะ
อืมอืม
นี่เลขสองแล้ว
นี่นะตาเขาเห็นเป็นเลขสองแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวรอดู ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
อืม
นี่นะฮะส่วนตรงอ่า สิ่งที่โผล่หัวเหมือนพญานาคเนี่ยตรงนี้มีคนมาเห็นเป็นแปดเป็นหนึ่ง เป็นเจ็ดนะครับเป็นแปดเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดนะท่านผู้ชมดูว่าจะเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับเห็นดังที่คนอื่นที่คนเขาเห็นไปหรือยังนะครับให้ท่านผู้ชมมองไปด้วยกันนะครับตรงนี้นะฮะ
เคยจะบ้า เลยยายรัดเนาะ
นี่ครับตรงนี้ สิ่งนี้ที่ โผล่ออกมาเนี่ย หัวเหมือนกับคล้ายกับพญานาคนะครับเขาว่ากันนะครับ คล้ายกับหัวพญานาคนะให้ท่านผู้ชมพิจารณา ดูไปพร้อมๆกันนะว่าตรงนี้
มันจะ คล้ายมันเลขศูนย์นั่น
เป็นเลขอะไรนะครับตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ส่วนตรงนี้มีคนมองเห็นเป็น ห้าห้านะครับท่านผู้ชมผมจะชี้ให้ดูนะฮะเป็นเลขห้าห้านะครับจะเห็นเหมือนดังอย่างผมเห็นหรือเปล่า หรือดังที่คนเขาเห็นไปหรือยังนะครับตรงนี้ผมจะส่องใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้มองได้ชมและพิจารณาไปด้วยกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เลขศูนย์เอาบ้าเลย
โอ้ยตายายอ้อยจะบ้านจะไหน
เป็นเลขอะไรเป็นเลขอะไรตัวที่สองเป็นเลขอีกยังเนี่ย ฮะเกียรติเลขอีกยัง
ศูนย์
เลขศูนย์บ่
ทำเป็นศูนย์ก็
อีลีเนี่ย
ทำเป็นศูนย์เลขหก
โอ้ข้างบนเป็นอีกยังนะ
เลขสองสอง
เลขสองบ่
เพราะมีเมียนตุยหลังนะเมียนเมียนตุยแตกเนี่ย
สองศูนย์
เออ
เมียนตุยหลัง
เลขศูนย์
ปานิสาคอมดื้อปรับดีกุ
อ้อยสองศูนย์
គេហៅ អុយគេ ហៅ
เจ้าบาบาดื้อนี่
គេ ខង
อืม มีโคงได้นี่มีทำได้ได้หงนี่มีโคงได้นี่
หง
ហង
หงเหิน
หงเงินนี่
ហង เหิน
อืม
គេហៅហងเหิน សាក្រម
เดี๋ยวเราจะมาลุ้น
រាក ដេង
ตัวเลขเสี่ยงทายนะครับโดยการ
ណាងក ដេង น้ำหวาน ក ដេង
จุดธูปเสี่ยงทายนะท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะฮะตรงนี้ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภดูว่าธูปเสี่ยงทายจะเป็นเลขอะไรนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมมาดูไปด้วยๆกันนะครับ นี่นะฮะ
สองศูนย์
โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขอะไรคุณยายเลขอะไรเห็นเป็นเลขอะไร ฮะคุณยายคุณยายเห็นเป็นเลขอะไร
สองศูนย์
สองศูนย์บ่
อืม
คุณยายเห็นเป็นสองศูนย์แล้วนะครับ
เรียติดมือ
โอ้กระสันเลงเหมือนตัวสไลด์
ใส่อลุย
เป็นเลขยัง
เลขสี่ได้นะ
เลขยังมาแล้วเกียรติเป็นเลขยังเป็นเลขยังมารอลุ้นด้วยกันท่านผู้ชม
อืม อืม
สอง
มาลุ้นไปน้ำกันนะครับเลขยังเนาะตัวนี้เนาะ
สี่ อืม อืม
นะครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่านผู้ชม
สองศูนย์สี่
นะครับ
อืม
เมื่อนี้เฮาพามาหาโชคหาลาภนะครับขอโชคขอลาภกับเจ้าปูหงเหินฟ้านะครับตรงนี้นะครับ
เลขสี่ได้ใช่ไหม
เลข เลขอีหยังนะ
เป็น เป็นเลขสี่
เลขสี่
เลขสี่ สอง ศูนย์สี่
สอง
ได้
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่ครับท่านผู้ชม
อืม
อาคุณตาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นสองศูนย์สี่ครับท่านผู้ชม
เอิน สองศูนย์สี่
อืม
ยายเห็นเป็นเลขอะไรยาย
สอง สองศูนย์สี่
แมนบ่แมนบ่
แมน สองศูนย์สี่
อืมใส่ใส่
สอง ศูนย์สี่
ก็เลขแปดพองได้เออ
สองศูนย์สี่บ่ยาย เห็นชัดเจนเลยบ่
แมน เห็นชัดเจน
สองศูนย์สี่บ่
สองศูนย์สี่
โอ้ยนี่นะครับท่านผู้ชมคุณยาย
สองศูนย์สี่
คุณยายเห็นสองศูนย์สี่ครับท่านผู้ชม
สองศูนย์สี่สี่นี่
นี่บ่
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่ครับท่านผู้ชม แมนบ่แมนบ่ นี่นะฮะเขาคุณยาย
นั่นน่ะคือ
คุณยายเห็นเป็นสอง
สอง
ศูนย์สี่นะครับ
ศูนย์สี่
อืมดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าใช่ อ่าสองศูนย์สี่แล้วครับผมจะแพนกล้องไปใกล้ๆนะฮะ
เฮ้ยนี่ สอง สอง ศูนย์ สี
นี่นะครับท่านผู้ชม
่
ชมไปพร้อมๆกันนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับชมไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม นะครับเราอยู่ใดตัวกดสีคอมโอ้ยปะโจล กดสีคอมอ่ะบันคอมนะเออกด อ่านะฮะนี่นะฮะตอนนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชม
แน่มือจะบ้าใช่
มื้อนี้นะครับเห็นแล้วหลวงพ่อ
បាទ ใจเย็นเด้
ตายใหญ่เอ้ยปรับ
จุดธูปเสียง
อเออ
ไอ้จะบ้า
ไทายนะครับ
โอ้ย
เด้อโมกหอมมาหลอกลวง
บอกว่า
เออ
อ่านเห็นแล้ว
มันมันได
เนี่ย
สองศูนย์สี่ครับท่านผู้ชม
เออ อืม
โยพระโยเมียมา
นะครับ
អុយត្រូវ ងวดนี้ก็ ទីម៉ូ ធ្វើ
อ้อยโกนอ้อยเจ้าว่า
อืม
បន់
ตาบุญมาอ้อย
อืม
บ้านพระ
เจ้าปู
บ้านเมีย
อืม
ไอ้เพอ
โอ้ยขอบคุณเจ้าเด้อ โอ้ยบ้านเจ็บใหญ่พอง
อ้อยบ้านพยายอ้อยเจ็บพยายพองอ้อยอ้อยพอง
เจ้าเฮ้ย เอา
สอง
ស្រោចណាត
ศูนย์
ស្រោចទៅទៀត
สี่
เออ เออ
ឧថាแปลงไหม
ตามตามมา
สาธุเจียรอสบายจะได้ตะบดมีหน่วยเมสได้เอาได้รัดการที่กล่าวก็มูจุยมูมือกุดเจ้าพอง โอ้
เอาส่องไฟเบิ้งพี่น้องเบิ้งมันสิมืดแล้วเห็นเป็นเลขยังนะ ฮะเห็นเป็นเลขยังท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขยัง
นั่นเด้ตึงทึ่งแปดหาน่ะ
โอ้เห็น
นั่นนี่น่ะ
เห็นเลขแปดแล้ว
แปดหาได้น่ะ
แปดห้า
ตูทึ่งเลยน่ะท่งสุดน่ะ
โอ้แปดห้าแล้วท่านผู้ชมนี่นะ
นั่นน่ะ
ท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่ครับท่านผู้ชม
เป็นงาน แปดหา
เอาเบิ้งเอาพิจารณาเอานำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาแป้งมาลูบนะครับมองนี้นะครับ เอาแป้งมาลูบนะครับพิจารณาเบิ้งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้เห็นแล้วมีคนเห็นเป็นแปดหาแล้วครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้คือหัวพญานาคนะครับหัวพญานาคนาคราชนะครับเนี่ยมองนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ
นี่นี่อันนี้
แปดห้า
นะครับ
แปดห้าแปดนี่ นี่เออนี่
นี่บ่
วันเสาร์เออหนูเคยเตะเล็กหาจะบ้าแล้วหนู
แปดหาโอ้นั่นเลขแปดเออท่านผู้ชม เลขแปดนะครับนั่นนะ
คือรถแปด
เป็นเลขแปดเลขห้า
นี่นี่เล็กหา
โอ้นี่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 ท่านผู้ชมอันนี้เลขแปดแม่นบ่นี่
เออนั่น โบเขาเห็นเลขหาเป็นเลขหาเออนั่น
โอ้เป็นเลขห้าบ่ อันนี้เป็นเลขยังนี่
แปดห้าห้าแปดอ่ะหนูนะ
นี่เนี่ย แปดห้าห้าแปดครับท่านผู้ชมมองนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับ
น้ำแป้งแล้ว
แปดห้าห้าแปดนะครับ
เออน้ำแป้งบกเกียรมันที่
เออ
เออนะครับนี่นี่นี่อาจจะมาลางเด้อท่านผู้ชมอาจจะมาลางนะครับ
ขึ้นเลยนะเกียร
ส่วนธูปเสี่ยงทายนี่ก็สองศูนย์สี่อาจจะมาบนเด้อพี่น้องพิจารณาเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แปดห้าห้าแปดเลขล่างสองตัวนี่
พิจารณาเอาเบิ่งนะครับ กด subscribe กดให้กำลังใจทรัพย์อีสานเนี่ยเด้อครับพี่น้องเด้
เลขไทย เลขไทยนะเลขไทยสองตัวนี่ซื้อรถแปดห้าแปด
อทรัพย์อีสานนะครับ ทรัพย์อีสานครับพี่น้องครับกดให้กำลังใจเด้อนี่ธูปเสี่ยงทายสองศูนย์สี่ อันแป้งมองนี้เขาเห็นแปดหาครับท่านผู้ชม
เห็นแปดห้า
เบิ่งเป็นอย่างไร
เลขสามตัว
ตาละว่าแปดหาแปดหานะครับ
หนึ่งก็มันหนึ่งกับตัว
อ่า
อันนี้มันถ้ามันเป็ดหายเท่ากับ
ฮะ
เลขห้าเลขแปด
เลขห้าเลขแปด หมูอยู่ตรงไหนนี่ เฮ้ยอยู่ตรงไหนไหนอยู่ตรงไหนชี้ดูดิ
อยู่ตรง อยู่ตรงแป้งนี่นี่
โอ้ ยนี่ครับท่านผู้ชม
นี่ไงนี่ นี่เด้เลข
เออเขาเห็นเป็นแปดหาครับท่านผู้ชมอยู่ตรงแปลงนะครับ
อ่า
โอ้เนี่ยครับท่านผู้ชมมืดแล้วมืดแล้วแปดหาบ่เอาเดี๋ยว นะครับไปเบิ่งไกลๆเด้อเนาะ ไปเบิ่งไกลๆนะครับโอ้ยเป็นเลขแปดเลขหาอีหลีครับนั่นนะเป็นเลขแปดเลขหาอีหลีครับท่านผู้ชมนะครับ
ខាងក្រោមថាខាងក្រោមសង្ហាកទៀតដែរនេះ
นั่นนะท่านผู้ชม
តែ នេះឃើញដេកញ៉ាំនេះ
ท่านท่านผู้ชม
នេះនេះ នេះខ្ញុំឃើញអីក្រមនេះវាកើតលេខស៊ីនិងលេខហាខាងក្រោមនេះនេះមក
เออเออ
ห้า
នៅគូគ្នាលើយ
ห้าโลสมัยเทงเลย
แต่อาหารอีเลก็หาแต่หากนี่ខ្ញុំមកឃើញស៊ីស៊ីហាខាងក្រោមទៀតនេះគៀបគ្នាឆេ ងលើយ
เออ เออท่านผู้ชมนี่นะฮะนี่นะ
เวลาเกา
มีสี่หามาแล้วนะครับมีแปดมีสี่มีหาครับท่านผู้ชม
เกาเจ็ดมันมู
นี่ไหนจะบ้าเชงได้นี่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 เลขสี่เลขห้าแกรตีด
เลขสี่มาหลังนะครับ มีแปดมีหามีสี่ครับท่านผู้ชมมองนี่นะฮะ ท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งเอาพิจารณานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ทอง
กดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจทรัพย์อีสานเนี่ยเด้อครับเด้อพี่น้อง เอาจังไหนเป็นเป็นมีมีสี่หาอยู่ข้างล่างเนาะ
แมน
มีสี่หามีแปดมีสามมีหามีสี่ครับพี่น้องไปวนจับเอาซื้อเอาเด้อครับเด้อมองนี่เพิ่นเห็นมี
มี
แปดนะครับมีสาม
มีสี่สองมีสี่ศูนย์
มีสี่มีห้าครับท่านผู้ชมไปวนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อวนตัวเลขสี่ตัวนี่บนเอานะครับเห็นบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อโชคเห็นบ่คือกันผมแพนกล้องไปไกลๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับมองนี่นะครับมาขอโชคขอลาภนะครับ
ឃើញ តែលេខ ហាខាងលើ លឺច្បាស់ឆេងលើ ណា
อืม
ខាងក្រោមក៏ឃើញច្បាស់ឆេងលើ
อืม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 ครับผมครับครับ
ក្នុង ទូរស័ព្ទ។